สวัสดีครับผม Winner ด้วยครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน map Skibidi Toilet ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทดสอบทั้งสามไททันที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะ เริ่มจาก Titan Cameraman มาเลย เอาเฮ้ยโอ้นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่โมเดลโมเดลของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ <coughs> แล้วก็ skill ที่หนึ่งก็น่าจะเป็นเตะนะทำไมไม่มีโมเดลเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะเนี่ยเห็นไหมเตะกดเข้าไปมันไม่มีโมเดลเนี่ยความสามารถต่อไปก็คือระเบิดแกน หรือว่าเผานั่นเองนะแล้วก็สามารถต่อยได้แล้วหลังจากนั้นก็สามารถหนีเจ็บได้แต่เราต้องต้องบาดเจ็บก่อนอันนี้ก็ตายนะ ตื่นแล้วก็โล่อย่างนี้ แล้วก็หัวแม่มือเยี่ยม แล้วก็บินนะอันนี้ไม่ได้บินหนีอันนี้ก็วิ่งได้ใช่ไหมมันวิ่งไม่ได้ไททันนี้ แล้วก็สามารถแขนหักแล้วก็สามารถหนีเจ็บได้นี่หนีเจ็บที่ผมไม่ได้บินมันหนีไปความสามารถต่อไปคือเอ้ยไม่ใช่ความสามารถดิ ตัวไททันต่อไปคือไททันสปีกเกอร์แมนร่างที่ยังไม่ได้อัปเกรดนี่มันไททันเหรอฮะถามหน่อยนี่แกเป็นไททันเหรอเดี๋ยวอยู่ไหนถามหน่อยว่าแกเป็นไททันเหรอกล้องมันเบลออะแป๊บนึงโฟกัสสปีกเกอร์แมนได้ไหมโอ้โหไม่โฟกัสเลยไม่โฟกัสเลยอะโอ้ยโฟกัสให้หน่อยมันไม่ยอมโฟกัสให้ผมโอเคมาไหนเลยไททันสปีกเกอร์แมนนี่นี่อยู่ข้างๆเลยความสามารถที่หนึ่งก็คือหันหน้ามาก็คือหมัดนะนี่แล้วก็ระเบิดสูงหรือว่ายิงปืนสูงนั่นเองเดี๋ยวไปดูมันก็มียิงกลางยิงต่ำอย่างนี้แล้วก็เตะแล้วก็เล่นเพลงไอ้พอพอแล้วก็ควบคุมอื้ออืมติดบอลเสร็จแล้วก็สามารถมันจะเปลี่ยนเพลงใช่ไหมน่ะเอามันเปลี่ยนเพลงไม่ได้อ๋อมันไม่รับแล้วก็สามารถนั่งลงได้มันจะโคตรแล้วก็สามารถวิ่ง บินแล้วก็ตบ เออก็สามารถหักลำโพงแล้วก็บินหนีไป ก็จะมีเท่านี้เลยสำหรับ Titan Speakerman นะ ลาโก มันบัก ต่อมาจะเป็นไททันทาวความไปเอ้ยทีวีแมน อะไรนะ อ้ายยาย ตายซะเออจะได้จบสักทีเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ตัวละครผมมันวิ่งช้ามากเดี๋ยวทุกคนตัวละครผมมันวิ่งช้ามาก ดิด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  นี่คือ Titan ที วี Man เนี่ย โมเดลเขาใน Roblox skill ที่หนึ่ง นี่ประกอบลำโพง ลำแสงพิเศษ ลำแสงพิฆาตดวงตา แล้วก็สามารถแทงยาวได้ก็กงเล็บมันครั้งก่อนที่อัปเกรดอ่ะ แล้วก็แทงสองครั้ง ก็ประกบ ประกบก็คือเอาวัวขังศัตรูไว้ในนั้นแล้วก็แทงปกติ จากนั้นก็กรงเล็บอะไรสักอย่างนี่อ๋อปล่อยอันนี้ สามารถบล็อกได้นะเวลาการโจมตี โดนการโจมตีอ่ะเออ หลบหนีเงาอ่ะว่าไปเมืองใหญ่เหมือนเดิมครั้งก่อนก็เหมือนกันนะ นี่แล้วก็อันที่สองคือเออไม่ใช่อันที่สองยังไม่รู้ว่าเดียวอะไรแล้วก็ยิ้ม นี่ยิ้มได้นะทุกคน คนไม่น่าจะเห็นเพราะนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วก็สามารถ เนี่ยกวดได้ หักกรงเล็บ แล้วก็ เล่นเพลงได้ หักลำโพงได้แล้วก็สามารถทำลายทีวี โอเค ก็จะมีแค่นี้เลยครับผมลาก่อน